Valorant บวกกับ Free Fire เท่ากับเกมใหม่นี้ จะเป็นยังไงไปชมกัน
เฮ้ มาเราจะสอบของจริง มันฐานกันดีกว่าเอาล่ะ ลองหยิบอาวุธข้างหน้าขึ้นมา ลองยิงและกำจัดศัตรูตรงหน้าดู ถ้ายิงเข้าหัว จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะ เยี่ยม ทีนี้ก็ทำตามคำแนะนำต่อไปเลย อย่าลืมล่ะ การหยุดเคลื่อนที่แล้วยิง จะทำให้การเล็งนิ่ง และแม่นยำมากขึ้น ลองยืนนิ่งๆก่อนเล็งแล้วกำจัดศัตรูข้างหน้า ดีมาก ทีนี้ลองเล็งผ่านศูนย์เล็งเพื่อยิงศัตรูที่อยู่ไกลออกไป เรียนรู้ไว้ดีนี่ ไปต่อกันที่สนามฝึก เปลี่ยนไปถืออาวุธระยะประชิด เพื่อเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ มาทดสอบกันเถอะ กำจัดศัตรูตรงหน้าทั้งหมด เยี่ยมมาก เท่านี้ก็ผ่านพื้นฐานทั้งหมดแล้วล่ะ ถึงเวลาทดสอบสกิลกันแล้ว ลอเนอร์มีสกิลพื้นฐานอยู่สองสกิล และสกิล ulti อีกหนึ่งสกิล ลองใช้ดูสิ ลองใช้ Area Seek ที่จะตามหาศัตรูที่ใกล้ที่สุด และทำให้สูญเสียการมองเห็นชั่วคราว
Let's play fetch.
เยี่ยม ศัตรูสูญเสียการมองเห็นแล้ว ต่อไปลองใช้สกิลสแกน ซึ่งจะสแกนบริเวณรอบๆ และเปิดเผยตำแหน่งศัตรูในระยะ
Show me where they are.
เห็นไหมล่ะ แม้แต่ศัตรูที่หลบอยู่หลังที่ซ่อนยังจับได้เลย ทีนี้ลองใช้สกิล ulti ดู กดที่ปุ่มสกิล ulti เลย
No more hide and seek.
สกิลนี้จะสแกนพื้นที่ด้านหน้า และสร้างความเสียหายสองครั้ง พร้อมทำเครื่องหมายใส่เป้าหมาย กดปุ่มค้างไว้แล้วลองเลื่อนไปมาเพื่อเล็งทิศทางสกิล เจ๋ง ตอนนี้นายก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้สกิลนี้แล้ว พร้อมจะไปบททดสอบต่อไปหรือยังล่ะ มาเริ่มทดสอบการจู่โจมกันเถอะ ฝั่งจู่โจมจะต้องเปิดใช้งาน ตามเส้นนำทางบนพื้น เพื่อไปยังพื้นที่ติดตั้งเป้าหมาย การติดตั้ง Extractor ต้องยืนอยู่นิ่ง ๆ เป็นเวลา สี่ วินาที หากขยับตัวระหว่างนั้น การติดตั้งจะถูกยกเลิกทันที ทำได้ดีมาก เครื่อง Extractor ติดตั้งสำเร็จแล้ว คราวนี้ก็คุ้มกัน ไม่ให้ศัตรูมาขัดขวางจนกว่าจะเสร็จ กำจัดศัตรูที่พยายามหยุดการทำงานของเครื่อง Extractor ฝั่งตั้งรับต้องขัดขวางการติดตั้งเครื่อง Extractor หรือยับยั้งการทำงานของเครื่องที่ติดตั้งไปแล้วก่อนจะทำงานสำเร็จ ศัตรูกำลังกดดันพื้นที่เข้ามาแล้ว ไล่พวกเขาออกไป ยับยั้งการทำงานของเครื่อง Extractor เมื่อไม่มีศัตรูอยู่ในพื้นที่รอบๆ อย่าลืม Extractor นะ คุณเก็บ Extractor แล้ว
Sandstorm ahead.
Extractor ถูกติดตั้งแล้ว เหลือแค่คุณคนเดียวแล้วระวังตัวนะ
Healing the world.
การสกัดจะเสร็จสิ้นในอีก ยี่สิบ วินาที เหลือศัตรูแค่หนึ่งคน ทำดีมาก คุณเก็บ Extractor แล้ว
Sandstorm ahead.
พบศัตรูที่ไซต์ A
Too fast for you.
ศัตรูที่ไซต์ A Extractor ถูกติดตั้งแล้ว เหลือแค่คุณคนเดียวแล้วระวังตัวนะ การสกัดจะเสร็จสิ้นในอีก ยี่สิบ วินาที เหลือศัตรูแค่หนึ่งคน ทำดีมากสำหรับฝ่ายจู่โจม
Resources available.
อย่าลืม Extractor นะ คุณเก็บ Extractor แล้ว
Ice trap ready.
Sandstorm ahead.
The weakest will perish.
พบศัตรูที่ Site A
First kill.
Extractor ถูกติดตั้งแล้ว
Feel your bones freezing and shattering.
การสกัดจะเสร็จสิ้นในอีก ยี่สิบ วินาที เหลือศัตรูแค่หนึ่งคน เปลี่ยนฝั่งคุณเป็นฝ่ายตั้งรับรอบนี้
Ice trap ready.
พบศัตรูที่ Site A Extractor ถูกติดตั้งแล้ว การสกัดจะเสร็จ ยี่สิบ วินาที เหลือศัตรูเหลือแค่คุณคนเดียวแล้วระวังตัวนะ ทำดีมาก Match point คุมเกมให้ดี
Ice trap ready.
พบศัตรูหลายคน
First kill.
พบศัตรูที่จุดเกิดฝั่งจู่โจม Extractor ถูกติดตั้งแล้ว เหลือศัตรูแค่หนึ่งคน
Extractor neutralized.